จ้อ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  เย้ เข้าไปแล้ว เฮ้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 ดีใจแห้งเฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งสอง อ้าว สวัสดีค่ะจ้ากันเร็ว ใส่ มาจ้าก่อนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาพี่ มาแนะนำตัวก่อนนี่แม่เร็วเร็วเร็ว
มาพี่ไปดูเพื่อน
มาแนะนำตัวก่อนเร็ว ดิฉัน เด็กหญิง ปีใหม่
มาพี่
ใครส่งเข้า
มาพี่พี่
วันนี้นะคะวันนี้
มา
สาวสวยของเรานะคะมาจากกันเร็วโอ้เสบหยาหยางามเฮียงอีหลีวะ
ได้ด้วยเดี๋ยวด้วย
พี่อรไทยกับมาเล่มนี่ล่ะ
ได้ด้วย
จุบ โจ้ย อีหยังอีหยัง
พี่ ไปย่างพูดว่าไม่อยากกินเลยนะมาได้ไหม
วันนี้สาวปีของเรานะคะจะมาออกกำลังกายนะคะ มาเล่น ชุดบาสนะคะเฮ้ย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  มาเล่นชุดบาสมาเล่นชุดบาสนะคะกับ นักแข่งของเรานะคะ มาจากบ้านท่าลาดนะคะ ตะแลมตะแลมตะแลม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเป้ค่ะ
ใครส่งเข้าแข่งขันคะ
แม่สมภารเป้
<laughs> สาวปีเดผู้ใดส่งเข้าแข่งขันเอาเพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ต่ายส่งเข้าแข่งขันนะคะ <laughs> เดี๋ยวพี่ปีว่าเพิ่มพลังก่อนว่าสัญญาบักอย่างงามเลยเล่าเอาเล่าเอาเลย เออทั้งกินทั้งยางมามามาเอาไปลองก่อนนะไปให้โอกาส นักแข่ง เอาบอลไปให้น้องก่อน เอาบอลไปให้น้องหอบ ให้ลองเบิง ให้ซ้อมซ้อมซ้อมนะคะให้วอร์มก่อนวอร์มก่อนเอา เก็บเอา ใส่เอาพี่เป้ลองเบิงเอา เอาชุดเข่าบ่เอา ชุดบาดชุดจังใดเอาพี่ปีไปเบิงเบิง ใส่เอาพี่เป้สิเข่าบ่ เอาหนึ่งสอง ปีบังปีบังได้หางเครื่องเต้นเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด พี่ปีเต้นเคียเลยพี่ปีกองเคีย ไปเก็บลูกบอลไปเก็บลูกบอลมาให้น้องเร็ว มาแล้ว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 ไหนไหน ไหนเอ้ว ห่วงก็อยู่ข้างในไปว่างอยู่บน <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้ว
สุดทั้งหน้าโต๊ะ
อุ้ย นักกีฬาอีหยังบ่ฮู้บ่งห่วงอยู่แท้น่ะหึเบิ่งเถอะเบิ่งเถอะมามามาลองไหมลองไหมเอาวอร์มก่อนเอาผู้ใดสิเข้าก่อนกันเด้อเอา ผู้ใดสิเข้าเด้อเอาระหว่างพี่เป้กับน้องปีนะคะมาแล้วมาแล้ว สูงขึ้นสูงขึ้นฮึดฮึบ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  เข้าบ่เข้าแมว เอาพี่เป้เอาตู้ตู้พี่เป้ตู้ตู้โอ้ย เฮ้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  เย้บ่เข้าบ่เข้าเอาถึงคิวพี่ปีดู เอาให้บอลให้น้อง เก็บเอาน้ำปี เอาใกล้ใกล้ใกล้จ้อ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  เย้ เข้าไปแล้วพี่ปีได้1ประตูแล้วส่วนพี่เป้ ยังเอาไข่ไปต้มกินก่อนนะคะ พี่เป้ต้องต้มไข่กินก่อนพี่เป้ยังไม่ได้เลย พี่ปีได้ไปแล้วนะลูกหนึ่งเอาหนึ่งสองเอาให้ใกล้ๆ เอ้ยเขาคือกันเว้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเต้นเล่นเต้เต้นเล่นเต้เฮ็ดเฮ้ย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 ดีใจดีใจชุดเขาชุดเขาเฮ้ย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 จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะจะเฮ้ยจะจะเฮ้ยจะ เอาเอาเอา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอันน่าขนาดน้องเต้นให้กำลังใจได้ดีนะ เก็บบอลเก็บ เก็บเอา เก็บ โอ้ยเขาให้เก็บเขาบ่ได้ให้เตะ เนาะ เขาให้ชุดบาสเขาบ่ได้ให้เตะบอลนะพี่เป้เอามาให้น้องเนี่ย เอาตั้งลำตั้งลำดีๆตั้งลำดีๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะมาเจ้าก้อยพี่ยับประตู
เอาพี่เป้เอาว่างไปให้น้องเห็นเอาให้น้องจับ เอาพี่เป้เต้นเชียร์น้องนะเต้นเชียร์น้องเฮ้ยเออเออ เอาเต้นดีๆ เออ
เก็บเก็บเก็บ
เออ
เก็บ
เออพี่ปีสู้ซ่านะ
เก็บไปดิ เก็บ เออเดี๋ยวบอลสูง
เอาอีกเอาอีกจากลูกบ้าง ว่าไงแน่เอาไปพี่เป้จังใดมาทั้งพี่ ว่าไงว่าไงว่าไงเข้าไม่เข้า โอ้ย ลีลาคักวะ พี่ปีบอกหนูอ้อยให้พี่เป้ว่าสันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึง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 ตะลึงตึงลึงตะลึงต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 ึงเฮ้ตึงตึงอะตึงตึงตึงเจ้าตึงตึงอะตึงตึงตึงฮ่า
ที่จุดบาทไอ้พี่
จอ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 เอา ระยะเผาขนเอาหนึ่งสอง เอว ผู้ใดบอกโยนจังซั่น <laughs> ฟ้าวฟ้าวฟ้าว <laughs> ไป เอาไว้ให้น้องไหม เอาวางไว้ เออ เอานักกีฬา นักกีฬา นักกีฬา โอ้ย นักกีฬาตัวนี้ห่วงความกิน <laughs> เผลอเป็นบ่ได้
เก็บ โอ้ย บ่ได้เตะ เก็บนะ เก็บ เก็บ ลง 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 ลง
ทางพี้ ทางพี้ ห่วง เอาระยะเผาขน ระยะเผาขน
ลง นี่
<laughs> ปิ้วปิ้ว
เก็บ
เล็งดีๆ นี่แม่ ขนาดระยะเผาขนได้นี่
เก็บ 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 สูง สูงดิ สูง สูง เห็นห่วงบ่น่ะ สูง เออ สูง เออ สูง เออ
เอ้ เก่งมาก เออ อย่าเป็ดของพี่อรไทยสิพังได้
ไป ไป เอาใจสวย ใจสวย
เอานักกีฬาดีใจ ดีใจ เย้ เอาสูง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 ก่อน หนึ่ง สอง ฮึบ
ดีใจขึ้น
ดีใจ ดีใจกัน ดีใจกัน
ดีใจขึ้น
เฮ้ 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 ดีใจแฮง เฮ้ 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 หนึ่ง สอง อ้าว สุดยอด สุดยอดเลย เอา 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 ดีใจก่อน ดีใจก่อน เฮ็ดจังใด เอา ดีใจยังไง ดีใจยังไง อุ้ย อุ้ย ทางพี่ดีใจแล้ว เอาใหม่ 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 ใส่ ใส่ทางพี่ดีใจ พี่เป้ติอันโยนเข่าใส่เยอะ เอาใหม่ดู เฮ้ย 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 โอ้ย หนักตูด <laughs> ยกได้ขาเดียวยกบ่ขึ้น หนักตูด <laughs> เอาระยะไกลเบิ่ง เอาพี่เป้เขาระยะไกลเขาได้ เอาลองเบิ่ง เอาลองเบิ่ง พี่ปีลองระยะไกลเบิ่ง เอาได้บ่ เอา โอ้ย ละโซดา โซดาเกะตันจับโกติ คือว่าจับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
สูง สูง ไป ไป สูง
ปะ แง่ง โยน โยน โอ้ย บ่ฮู้โยนค่ะ แนว บ่ฮู้โยน บ่ฮู้โยน ให้โยนมาแต่ไกลๆ บ่ฮู้เฮ็ดค่ะ อะไรนะ
โกงกันนี่หว่า
<laughs> โกงกันนี่หว่า พี่เป้ว่า เออ <laughs> มาเตะบอลมานี่มา เอาพี่เป้เป็นมือโกเด้อ เอาบอลไปให้น้องเด้อ พี่เป้เป็นมือโกเด้อ เอาเด้อ จับดีๆ เด้อ เอานี่วางโก นี่มาหม่องบ่มีหนามนี่ เออ นั่นละ ในยะลาพ่อ
หนึ่ง สอง สาม เตะไป
ว่าไง โอ้ย อ่อยให้พี่เป้ติ ส่ำนั้นเขาก็จับได้ตัวเนาะ อู้ เฮ้ย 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 ดีใจ ดีใจ เตะบ่เข้า <laughs> ดีใจ เตะบ่เข้า เตะบ่เข้านะคะ เพิ่น เออ หญ้างาม หญ้างาม เออ เออ แซ่บหลายค่ะ มันเป็นตาเข้าบ่ล่ะเตะบอลนี่ หือ เตะจังได๋ค่อยแท้ อัดฉีด อัดฉีด มาเด้อค่ะ แม่ๆ ท่านใดสิอัดฉีดให้สาวปี มาอัดฉีดเด้อ เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ขอเพิ่มพลังก่อนว่าซั่น เพิ่มพลังสักหน่อยนะคะ ไป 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 นะคะ ลองใหม่นะคะ ลองใหม่นะคะ ลองใหม่ ลองใหม่นะคะ ลองใหม่ ลองใหม่ค่ะ แฮงๆ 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 ไอ้ ไอ้ ว้า กระเทยนี่จับโกเก่งเว้ย มือกาวแท้วะ มือกาวขนาดเลยกระเทยนี่ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ มา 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 นักแสดงมา มาขอบคุณแม่ๆ ก่อนเร็ว เร็วๆ มา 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 อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ แม่ๆ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่แชนแนลนำเด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการ อิหยังก่อเขาว่า บ่ให้เป็นการที่แบบว่าเวลาช่องปีใหม่ไลฟ์นะคะ ก็สิได้แจ้งแม่ๆ นะคะ
เอาใจสวย
เอาพร้อมกัน หนึ่ง สอง
เห็นไหม ถอนสายบัว
เห็นพี่เป้ถอนสายบัวบ่
ใจสวย ใจสวย
<laughs> กำลังแสบอยู่ กำลังแสบอยู่ เออ
มันมาอีก เสียงเลย เสียงเลย ใส่ชูงวง ชูงวง ชูงวง ชูงวง
เห็นพี่เป้ถอนบ่นั่น
ใจสวย ใจสวย เสียงเลย ใจสวย เสียงเลย
พี่เป้จ้าอะไรหน่อย เห็นบอกว่าพี่เป้จ้าให้เบิ่งนั่นแหม เอ้ย กล้าตะกินนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ